ชาวโลกมาดูแล้วอ้าปากค้างจะระดับโลกเลยโอ้โหข้าพเจ้าได้จัดนิทรรศการศิลปแผ่นดินครั้งที่ห้าขึ้นที่พระที่นั่งอนันตสมาคมในโอกาสที่ฉลองทรงครองสิริราชสมบัติครบ60ปีและเจริญพระชนมายุ80พรรษาข้าพเจ้าเองไปดูเป็นครั้งแรกตกตะลึง คือไม่เคยคิดไม่เคยคิดว่าเด็กศิลปะชีพของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าเลือกมาเองเลือกมาเนี่ยจากหมู่บ้านที่จากครอบครัวที่ยากจนที่สุดคือว่าเห็นเขามีลูกแย่แล้วก็ยากจนก็อยากที่จะแบ่งเบาภาระตอนนั้นก็ยังคิดไม่ได้ถึงเดี๋ยวนี้ก็แค่ว่าให้เขามาทอผ้า ผู้ชายก็หัดมาแกะสลักหัดมาเขียนรูปอะไรต่างๆเยอะแล้วก็ให้เงินประจำวันเขาให้เงินเขาตลอดไปปรากฏว่าเขาพออกพอใจแล้วเขามุมานะที่จะทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองข้าพเจ้าเองไม่คิดเลยว่าคนไทยของเราเนี่ยซึ่งจบป .4 บางคนก็จบไม่ถึงป .4 จะออกมาเป็นศิลปิน ระดับโลกได้เพราะชาวโลกมาดูแล้วอ้าปากค้างจะระดับโลกเลยโอ้โพระราชดำรัสในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เป็นที่ประจักษ์ชัดในหัวใจปวงชนชาวไทยด้วยสะท้อนชัดถึงพระราชปณิธานแห่งแผ่นดินขาดทุนของฉันคือกำไรของแผ่นดินที่จะทำให้รัษฎรของพระองค์ผลจากความยากจน ด้วยการพระราชทานอาชีพเพื่อเป็นไรายได้เสริมแก่รัษฎรในชนบทตลอดเยะเวลาที่ผ่านมาบนเส้นทางแห่งการพัฒนางานของแผ่นดินสมเด็จพระานาเจ้าพระบรมราชินีนาถได้อุทิศระองค์ทรงงานทุ่มเทกำลังพระวรกายพระราชหฤทัยและพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวนมากต่อเนื่องยาวนานมามากกว่า40ปีของการฟื้นฟูและส่งเสริมงานศิลปะ หัตกรรมพื้นบ้านในทุกท้องถิ่นไทยทั่วประเทศและที่เห็นอยู่นี้คือผ้าไหมมัดหนีแพรวาและผ้าไหมอีกหลายชนิดเป็นศิลปะทอผ้าของชาวอีสานที่เต็มไปด้วยลวดลายหลากหลายงดงามเครื่องถมเงินถมทองศิลปะดั้งเดิมของชาวนาครศรีธรรมราชรวมทั้งเครื่องจักสานย่านลิเผา นับเป็นงานประดิษฐ์ที่ล้ำค่าจากภาคใต้เครื่องเงินและผ้าปากลวดลายสวยงามของชาวไทยภูเขาเผ่าต่างๆเกิดจากฝีมือชาวเขาผู้ละทิ้งอาชีพปลูกฝิ่นและหันมาสร้างไรายได้เสริมจากงานศินละปะชีพและนับจากนี้ต่อไปในเบื้องหน้า สินของแผ่นดินไทยก็จะได้รับการสืบสารอย่างมั่นคงด้วยพระราชดำริ์ร่วมกันอนุรักษ์มรดกลำค่าผ่านงานศินแผ่นดินและแล้วเวลาอันเป็นบันทึกแห่งประวัติศาสตร์ก็ได้เริ่มขึ้นเมื่อสมเด็จพระนาเจ้าพระบรมราชินีนาถได้สเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดนิทรรศการสแสดงผลงานโรงฝึกศิลปาชีพสวนจิรดาศิ์แผ่นดินครั้งที่ห้า ผลงานชิ้นสำคัญนับร้อยชิ้นที่สร้างขึ้นอย่างประนีตอันเป็นฝีมือของลูกหลานชาวนาชาวไร่ไทยด้วยหัวใจที่เปลี่ยมด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากราุณาธิคุณในสมเด็จพระนาเจา้าพระบรมราชินีนาถพระผู้ทรงสร้างชีวิตใหม่ให้กับงานศิลป์ไทยและชีวิตใหม่ให้กับรัษดรผู้ยากไร้ ได้ลุกขึ้นยืนหยัดบนลำแข้งของตนเองอย่างมีศักดิ์ศรีตลอดช่วงเวลาแห่งความสุขคือช่วงเวลาที่สมเด็จพระนาเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงชื่นในพระราชารัฐไทยด้วยทรงประจกักษ์ชัดเห็นถึงความมุ่งมัน่นในการร่วมกันสานต่องานหัตถกรรมอันล้ำค่าของแต่ละภูมิภาคไทยของเหล่าสมาชิกศิลปาชีพและวันนี้ งานศิลปะแผ่นดินก็ได้ล้วนเกิดขึ้นด้วยจิตวิญญาณความเป็นช่างศิลป์ไทยที่สุดของงานฝีมือของแผ่นดินสิ่งเหล่านี้ไม่เพียงเป็นงานศิลป์อันงดงามเท่านั้นแต่นี่คือเอกลักษณ์ที่บ่งบอกความเป็นศิลป์ของแผ่นดินไทยสำคัญเหนืออื่นใดการดำเนินงานของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติพระบรมราชินีนาถที่ผ่านมาได้บ่งบอกชัดว่าพระราชดำรัสอันลึกซึ้งที่ทรงประสานสองประโยชน์ของงานศิลป์ในช่วยชุบชีวิตของผู้ยากไร้และสร้างอนาคตที่สดใสแก่งานศิลป์ของชาติได้ปรากฏเห็นแล้วอย่างชัดเจน